อ้าวสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านสีหันใต้พกทราย ให้ สภาพเส้นทางเดี๋ยวนี้ เป่เพหลายละ ผมว่าซาน ฝากถึง บรรดาผู้ประกอบการเด้อรถ ดูดหินดูดทรายรถแก้ดิน เจ้าของท่าหินท่าทรายทั้งหลาย เชิญให้พวกเจ้าเอารถเกียรมาเกียรทางให้เด้อ เดือดร้อนหลายเดี๋ยวนี้นะ มันโพดละ ได้ใส่เกียร์สองเกียร์หนึ่งเกียร์สองออกมา มาหาถนนถนนใหญ่ไม่แต่ สี่ห้ากิโลใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมง ผมว่าซาน เงินก็มีแต่หลังใหญ่ๆมีแต่คนรวยๆ หนทางพอป่านอีหยังเนี่ย ขี่ออกมากับหัวฟัดหัวคอน คันง่ายเงินง่ายนี่พออยากง่ายหนีแล้วเนี่ยนะ
สบายดีท่านผู้ชม นี่เป็นภาพเหตุการณ์ดินเจื่อนหรือว่าดินถล่มอยู่ที่เขตบ้าน ทาเวียง เมืองท่าโทม แขวงไชสมบูรณ์ ไปหาเมืองคูน แขวงเชียงขวาง ปัจจุบันเส้นทางดังกล่าวได้ถูก ตัดขาดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เนื่องจากมี อ่าฝนตกหนักและเฮ็ดให้มีดินอ่าถล่มลงมา แล้วก็น้ำป่าไหลหลากเนาะท่านผู้ชมเนาะ ดังที่ภาพ ที่เราได้เอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง จะสังเกตเห็นว่าน้ำ จะไหลเป็นบริเวณวงกว้างแล้วก็แห้งเนาะท่านผู้ชม ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวแม่นเกิดขึ้นในมื้อวันที่ สิบสี่ สิงหา สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา อยู่เส้นทางเลขที่ หนึ่ง ดี
บ่ ตอนนั้นก็มีน้ำมอมาตลอดได้ยามแล้ง
ซึ่งน้ำได้ไหลจากตีนภูลงมาสู่หน้าทางเป็นจำนวนหลวงหลายท่านผู้ชม เนื่องจากที่ผ่านมา อยู่เทิงภูเนาะหรือว่าตีนภูนี่ แม่นถูกตัดไม้ทำลายป่าเป็นจำนวนหลวงหลายเนาะบ่มีต้นไม้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีฝนตกหนักก็จะบ่เฮ็ดให้มีอันมา อ่าดูดซับน้ำเนาะ ก็เฮ็ดให้น้ำได้ไหลลงมาท่วมเส้นทาง
เมือไปแล้ว เมือเชียงขวาง ลุกทางใต้เมือเชียงขวางเมือไปแล้ว อยู่เต็งบ้านนาเออเชียงโคงเนาะเต็งซบเสียม
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ อยู่ที่บ้านห้วยสะเหง้าเนาะ ซึ่งภาพเหตุการณ์ดังกล่าวนี่มันเกิดขึ้นอยู่ที่เมืองวังเวียงเนาะท่านผู้ชมเนาะ และนี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์ล่าสุดนะท่านผู้ชม อยู่ที่อ่า เมืองวังเวียงเนาะ ปัจจุบันน้ำได้ไหลท่วมเข้าเฮือนประชาชนไปหลายหลังเนาะท่านผู้ชม